สวัสดีคุณผู้ชมครับ เรามาต่อกันเลยกับเกมมด วันนี้ก็จะเป็นโหมด challenge นะฮะ โอ้โห พักไปเป็นอาทิตย์เลยมั้งเนี่ย เนื่องจากว่าเราไปฟาร์มมา คือถ้าไม่ฟาร์มเนี่ย มดเราจะไม่มีความแข็งแกร่ง แล้วก็ไม่สามารถสู้ challenge ได้ ผมเลยต้องพักไปก่อนนะฮะ แล้ววันนี้เราพร้อมแล้ว เราก็เลยมา challenge ซะหน่อย โอเคก็ที่เห็นอยู่นี่คือนางพญาตัดต่อพันธุกรรมมาเป็นพิเศษให้สามารถวางไข่มดได้หลายประเภท อาทิเช่น Black Ant Wood Ant มดตัดใบไม้ แล้วก็ล่าสุดคือมดคันไฟฮะ ซึ่งก็นี่ผมได้สร้างรังเบื้องต้นรอเอาไว้แล้วนะครับ ซึ่งแต้มสร้างรังเนี่ยจะมาจากการที่เราไป rehouse มา แล้วก็ไปฟาร์มจากพวกด่าน 1.1 ถึง 4.2 นะครับ ผมก็ได้มาประมาณนี้แล้ว โอเค นี่ครับบล็อกตรงนี้คือบล็อกใหม่สำหรับน้องใหม่ของรัง มดคันไฟนั่นเอง สร้างให้เต็มบล็อกเลยครับ เรามีพื้นที่พออยู่แล้ว ประมาณนี้ และก็รอการก่อสร้างให้เสร็จสมบูรณ์ฮะ ด่าน challenge สนุกตรงที่ว่าเราไม่สามารถคาดเดาอะไรจากมนุษย์ได้เลย ว่ามันจะเอาอะไรมาสู้กับเราบ้าง วันดีคืนดี มันอาจจะเอานิ้วมาบี้เราอย่างเงี้ย <laughs> เคยมีมาแล้วนะครับใน challenge ก่อนหน้านี้ของเนื้อเรื่องตัดใบไม้นะฮะ ลองไปย้อนดูกันได้ คันไฟที่ผมเลือกมาวางไข่เนี่ยจะเป็นสายที่เน้นโจมตีบนตัวศัตรูฮะ เวลาเราขึ้นตัวศัตรูได้เนี่ยมันจะสร้าง damage ได้แรงขึ้น ไม่รู้ว่า challenge เนี่ยจะมีศัตรูใหญ่ให้เราปีนป่ายหรือเปล่านะ ถ้ามีก็เข้าทางเราอะนะฮะ แล้วก็ไข่นี้อัพขั้น3ถ้าถูกคุกคามพื้นที่ไข่จะฟักเป็น2ตัวเลยโคตรโหดฮะ ก็เลยอัพมา อ่ะเดี๋ยวออกด้านนอกก่อน อันนี้เนี่ยไม่ใช่พื้นดินธรรมชาติแต่อย่างใดนะครับ แต่ทว่าเป็นตู้เลี้ยงมดอารมณ์เหมือนตู้เลี้ยงปลา <laughs> จริงๆ ไอ้นักวิทย์เนี่ยเอาเรามาใส่ไว้ในนี้นะครับ แล้วก็ดูแลเรา เราเนี่ยต้องไปสู้ในโหมดต่างๆ เพื่อจะได้ให้เขาโปรยอาหารมาพัฒนารังนะครับ ซึ่งก็ได้มาแล้วประมาณหนึ่งครับ ถือว่ามากไหม เอาจริงมันก็ไม่มากเท่าไหร่นักนะครับ นี่คือพื้นที่โดยรอบนะ มีอาหารข้างหน้ากับข้างหลังนะครับ โอเค แล้วก็ไม่ให้เสียเวลาไปมากกว่านี้ เดี๋ยวเราเริ่ม challenge เลยแล้วกัน เดี๋ยวรอดูครับว่าจะมีอะไรมาสู้กับเราบ้าง แต่จากประสบการณ์ผมนะ น่าจะหนีไม่พ้นพวกบรรดามดสายพันธุ์ที่มันแตกต่างจากเราหรือเปล่า เพราะว่า challenge ก่อนหน้านี้ส่วนใหญ่มักสู้กับมดนะครับ แต่ไม่แน่ challenge นี้อาจมีอะไรเปลี่ยนแปลงก็ได้ ผมออกมาสู้นอกรังนะครับ เพราะว่าข้างในรังเนี่ยมันดูอุดอู้ไปหน่อยไง คำถามคือตอนนี้ ศัตรูอยู่ไหนเนี่ย อย่าบอกนะว่าเรามาเกอร์กันอะ เด๋ออะไรงี้เหรอ นี่คือภาพจากมุมสูงนะครับ เฮ้ย อะไรอะกล่องอะไร โอ้ชิต ไม่ ไททันเดินหน้าเข้าหาเราแล้วประจันบานสู้มัน โอ้คันไฟเราฮะไต่ตัวขึ้นไปแล้ว เฮ้ยตัวแตกกลายเป็นแมงป่องไปเฉย <laughs> อย่างนี้ได้เหรอแล้วสตันหมูด้วยนะฮะ มดตัดใบไม้ผมตายเป็นเบือเลยอะ แล้ว skill ของมดยิงสารพิษออกจากก้นเนี่ย ไม่สามารถ slow มันได้เลยอะมันยังคงไวเหมือนเดิมนะฮะ ไม่แผ่วลงเลย คุณผู้ชมลองสังเกตร่างกายมันดีๆนะฮะมันเป็นเหมือนกุ้ง lobster ผสมกับก้ามปูผสมแมงป่อง ใช่ไหม สัตว์ 2-3 สายพันธุ์อยู่ในตัวเดียวกันเนี่ยโอ้โหมึงฟิวชั่นกันยังไงวะ สัตว์แปลกพิสดาร สองกามกัดเข้าไป ถ้าเราไม่กัดมันเนี่ยเราจะเป็นฝ่ายถูกจับกินซะเองฮะ ต้องสู้แล้วถอยไม่ได้มันหน้าบ้านแล้วไงล่ะ ยิงสารพิษใส่มัน ปล่อยฟีโรโมนมดงานมาได้400ไปแล้วนะครับให้ไปหาอาหารเพิ่ม คันไฟรีบฆ่ามันเร็วคันไฟ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปฏิกิริยาแปลกไป เอามันตายแล้วโอ้เย่ แข็งแกร่งแข็งแกร่งจริงๆอะ มันเป็น สัตว์แมงทดลองใช่ไหมเนี่ย แน่ๆแหละมันเป็นสัตว์ตามธรรมชาติไม่ได้มันต้องเป็นฝีมือของมนุษย์อย่างเราๆเลยครับที่มาทดลองกับอย่างนั้นโอ้โหไปเบียดเบียนเพื่อนร่วมโลกเฉยเลยครับแล้วก็เอามาสู้มาเป็นเหยื่อให้กับรังของเราอย่างเงี้ย มันควรทำไหมเนี่ย <laughs> เฮ้ยแต่ก็โอเคนะผมชอบความแปลกใหม่เพิ่งบ่นเพิ่งบ่นอะไรล่ะมาอีกแล้วเนี่ย เฮ้ย ตัวไรดิ โอ้โห แมงมุมแส้ผสมกับ ตั๊กแตนเหรอ ลักษณะทางกายภาพของมันเนี่ยบ่งบอกอย่างนั้นเลยนะครับความไวมาจากตั๊กแตนความคล่องตัวมาจากแมงมุมแส้ใช่ไหม ต้องใช่แหละแต่คันไฟเราขึ้นไปลุมเล้าบนตัวมาละ ไอ้ตัวนี้ตายง่ายเว้ย มันยังไม่จบแค่นี้สิคุณผู้ชมด้านหน้าเราปรากฏเงาบางอย่างขึ้นและเจ้าของเงาก็คือ นี่ฮะไอ้หมอนี่ <laughs> ปวดหัวกับตัวเมื่อกี้ไม่พอไอ้นี่มาอีกนะ แมงมุมแส้ผสมกับตั๊กแตนต่อยมวยเหมือนเป็นฝาแฝดกับไอ้ตัวก่อนหน้าเมื่อกี้เนี่ยฮะไม่รอช้าสั่งจู่โจมไป ดูจากลักษณะแล้วคงจะดุร้ายน่าดูนะฮะเดินปรีใส่เรามาแล้ว ฝาแฝดของเจ้าน่ะตายไปก่อนหน้านี้แล้วและเจ้าเป็นรายต่อไปของข้ายังไงล่ะ ระดมยิงและกัดเราปีนขึ้นหลังขึ้นไหล่ขึ้นขาขึ้นตูดแล้วนะฮะ ตัดลำตัวกินลำป้องของขา แต่ถ้าว่ามันตะปบเราไม่กี่ทีนี่ทำไมเราตายเกลื่อนเลย <laughs> นี่ขนาดมดเราอัปเกรดมาเป็นอย่างดีนะ แต่อยู่ต่อหน้าไอ้หมอนี่การอัปเกรดไม่มีความหมายเลยฮะแล้วกูจะไปฟาร์มหลังไมค์มาเพื่ออะไรเนี่ย มันตะปบเกี่ยวคีบเราไม่มีชิ้นดีเลย ในรังเราตอนนี้เกิดแทบไม่ทันแล้วนะครับอัตราการเกิดช้ากว่าอัตราการตายฮะจริงๆแอบเสียดายนิดนึงนะไอ้ตัวเนี้ยมันน่าจะสามารถลงใต้ดินไปหาราชินีของเราได้เพราะอะไรรู้ไหมหากราชินีถูกทำร้ายรอยัลการ์ดจะออกมาปกป้องราชินีและร่วมรบกับมดตัวอื่นฮะบอกเลยว่าหล่อเท่แข็งแกร่งดุดันโหดมากๆแต่เสียดาย <laughs> มันลงไม่ได้ขนาดตัวมันใหญ่กว่ารูเรานะครับก็เลยต้องสู้ข้างบนอะนะ วันตายแกมาถึงแล้วโอ้ what the heck เกิดอะไรขึ้น มีใครเข้าใจไหมเมื่อกี้นี้รู้สึกเหมือนมีคนทุบอะไรบางอย่าง แล้วทุกอย่างก็ตายหมดเลยเหรอ อะไรกัน นี่มันกล่องนิวเคลียร์อะไรอีกวะเนี่ยปล่อยทางนี้ ตัวอะไรมาล่ะครับโอ้ชิตอัปลักษณ์จนแสบตาแบบนี้ OPHTUS ช่วยด้วย เล่นเกมบ่อยๆตามันจะล้าเพราะแสงสีฟ้าก็ให้ OPHTUS ช่วยสิครับตอนนี้ OPHTUS เปิดตัว 5 แว่นรุ่นใหม่เป็นตระกูล Exalted Stainless Steel วัสดุนี่เกรดพรีเมียมเลยมันจะมีความแข็งแกร่งและก็ทนทานมากๆผมได้มาลองใช้รุ่นหนึ่งครับเป็นรุ่นสเกลสัมผัสแรกคือเฮ้ยมันเบาจังอะแต่แอบแฝงด้วยความแข็งแกร่งแปลกๆแล้วก็พอใส่ปั๊บนี่แสงสีฟ้าหายไปเลยตัวแว่นครับมีการประกอบแบบพิเศษประกอบแบบไม่ต้องใช้น็อตพอขึ้นรูปด้วยเทคนิคเลเซอร์ 3D แล้วก็สามารถตัดเป็นแว่นสายตาได้ด้วยคือตอนนี้เป็นช่วงเปิดตัวถ้าซื้อภายในเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคมนี้จะมีส่วนลดที่300 บาทแล้วก็สามารถใช้โค้ด Ringingz Channel เราเพื่อลดได้อีก100ด้วยไม่พอครับยังได้ลุ้น PlayStation 5 อีกนะแนะนำช่วงนี้เปิดตัวไงมันลดโหดจัดว่าคุ้มอยู่นะครับคือคนมองจอนานเนี่ยหาแว่นมาปกป้องสายตาหน่อยคงดีไม่ใช่น้อยใช่ไหมล่ะก็หากสนใจนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อ description ใต้คลิปเลยนะฮะถ้าไอหมอนี่พ่นใยได้บันเทิงเลยนะอาหารด้านขวาผมก็จะเก็บหมดละ เฮ้ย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 มันเปิดประตูมิติหนีไปไหนวะน่ะ อะไรอะ โอ้ เป็นสตัน <laughs> มึงหลุดมาจาก multiverse ไหนเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ สู้ศึกโอ้ตายกูตาย เฮ้ยแต่เอาจริงผมว่า มันก็ไม่ได้สร้างความเสียหายหนักเท่าไหร่เหมือนไอตัวก่อนหน้านี้ใช่ไหม คุณผู้ชมดูดิอัตราการตายแล้วแทบ เฮ้ย อะไรกัน มันเปิดโอกาสให้เราโจมตีรีบกัดมันเร็วเข้า โอ้โหตายเป็นหมู่คณะเลย แล้วมันก็หัวโขกมึนไปแล้ว อะไรวะเนี่ย ไม่ว่าด้านนอกเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะสหาย จงเดินทัพออกไปสู้ อาหารผมกักตุนมาจะหมดแล้วมั้งเนี่ย มดเรา ไหวแหละเฮ้ยไฟมาหลบแล้ว ออกไปจากใต้ท้องมันเร็วเข้ารีบไป เราโดนไอกระบวนท่าเมื่อกี้ได้อีกไม่เกิน2ครั้งครับอาหารผมมันก็จะหมดแล้วไม่เหลือ นี่ไงนี่ไงอันนี้โดนได้ไม่เป็นไรฮะมันแค่สตันเฉยๆ พร้อมรับแรงกระแทก เอามา กระบวนท่าต่อไปต้องรับมือให้ดีแต่ก่อนหน้านั้นมันต้องตายก่อน ถ้าแกไม่ตายวันนี้แกจะไปตายวันไหนอีกเล่ายอมสยบต่อมดทดลองของข้าเถอะ หงายท้องตึงลงมาจากฟากฟ้า และเรียบร้อยในสุดที่คุณผู้ชมเราสามารถเอาชนะฝูงแมงพิสดารเหล่านี้ได้ และมนุษย์ก็โยกย้ายรังเรามาที่ห้องทดลองบางอย่าง เปิดไฟให้ความอบอุ่นเราด้วย นี่คือ เราชนะแล้วนะครับอาณาจักรมดทดลองแห่งนี้สามารถเอาชนะเหล่าฝูงแมงพิลึกได้ เฮ้ย โอเค challenge นี้แปลกสดใหม่สมกับการรอคอยจริงๆ เออต้องกันได้อย่างนี้ดิวะ นี่แหละครับสงครามมดต้องอย่างนี้คุณผู้ชม เป็นยังไงกันบ้างคุณผู้ชมครับสำหรับสงครามมดในวันนี้ <laughs> หวังว่าจะประทับใจในการสังหารแมงพิสดารนะฮะไม่รู้ว่าคนสร้างนี่คิดได้ไงเอาแมงนู้นแมงนี้มาฟิวชั่นแล้วก็สู้ <laughs> โอเคแต่ก็แปลกสดใหม่ดีเนื้อเรื่องหลักนะครับเราไม่มีอะไรให้เล่นแล้วมันครบหมดแล้วไงเหลือแค่พวก free battle Battle Arena Extra Level เดี๋ยวเขาเล่นในตอนต่อไปแล้วกันนะครับแต่ในวันนี้ก็ได้ชอบในเกมนี้ครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ถ้าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเกมนี้นะครับสามารถคอมเมนต์บอกได้เดี๋ยวจะมาไล่อ่านนะฮะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายเจอกันใหม่ใน Extra Level หรือไม่ก็ Free Play นะครับ